สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับเขาอีกแล้วเนาะเขาหยกเพชรสุค่ะ
นี่เนี่ยเขาก็จะมาทำ quest ต่อจาก quest เมื่อวานเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาจะทำเป็นคลิปย่อยไว้เนาะ ก็คือก็จะทำ quest พาศิษย์อาจารย์เนี่ย ไปทำ quest ด้วยกันเนาะ นี่เดี๋ยวอันนี้จะมี
มา นี่
อันนี้มันก็จะเป็น quest เนาะ ก็คือเหมือน
ก่อนหน้านี้เนี่ย
เขาทำ quest friendship ไปแล้วใช่ไหม ถ้า quest อันแรกเนี่ยมันจะให้ทำเกี่ยวกับ ก็มันก็ไม่ได้ต่างอะไรจาก friendship หรอก แต่ว่าอันนี้แค่ไม่ต้องไปเสียตรงที่ไม่ต้องเสียสามสิบเหรียญแดง แต่อันนี้ก็คือแค่พาลูกศิษย์แบบไปเล่นด้วยกัน
อันเนี้ย
ประมาณยี่สิบรอบ
อืม
หรือว่า
ถ้าเป็นอันเนี้ยก็คืออันที่สามเนี่ยก็จะเป็นแบบให้ลูกศิษย์เนี่ยเอาตัวละครหรือว่าตัวชิกินามิยะมาฝากในข่ายอาคมอะไรประมาณนี้เนาะก็คืออันเนี้ยคือง่ายสุดแล้วถ้าสมมุติว่าศิษย์กับอาจารย์ไม่ค่อยมีเวลาว่างเนี่ยก็ให้เน้นทำแบบพวกนี้ไปก็ได้เนาะก็คือทำข่ายอาคมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้ผ่านเหมือนกันเนาะ นั้น เราจะเอาอะไรดีเมื่อวานเอาเราเอา friendship ไปแล้วนะวันนี้เราเอาอันนี้นะเดี๋ยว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 อืมแล้วก็ให้กด นี่ไปเลยเสียซูชิไปทั้งหมด หกสิบซูชิด้วยกันเนาะก็ให้ทำการกดตกลงเนาะเมื่อเราทำการกดตกลงเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรารอลูกศิษย์เขาหน่อย ลูกศิษย์เขา on แล้วยัง วันนี้ลูกศิษย์เขา on แล้วยังเดี๋ยวเขาดูก่อนนะว่าลูกศิษย์เขา on แล้วยัง อืมเขาคิดว่าน่าจะ เออเนี่ย on อยู่เนาะ ก็คือตอนนี้ลูกศิษย์เขา on อยู่เดี๋ยวเขาลองกดชวนดูนะ
แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆ เอาสักด่านแปดเนาะ อันนี้ให้กดเป็นทีมนะ แล้วก็ เลือก เล่นแปดรอบจริงๆเรา เราอันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะว่าจะเลือกแบบไหนเนาะ เดี๋ยวรีบชวนศิษย์ก่อน เดี๋ยวลูกศิษย์ไม่ได้ลง โอเค นี่ โอเค ลูกศิษย์มาแล้วยัง มาแล้ว งั้นเตรียมพร้อม เริ่มไปเลย
นี่ มา มันประมาณเราต้องเล่นแบบนี้ประมาณยี่สิบรอบเนาะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวเขาจะทำแบบหนึ่งรอบให้เพื่อนๆดูก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าถ้าให้แบบทำครบยี่สิบรอบเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะไปลมซัก พี่จัดแบบต้องดูเนาะก็เขาจะเน้นแบบสั้นๆไว้แล้วกัน
ทำแบบกับลูกศิษย์เนาะ พาลูกศิษย์มาลงด้วยแล้วก็พาคนอื่นมาด้วย คนอื่นคือโชคดีไงแบบคนอื่นมาเอง <laughs> ไม่ใช่ตี นี่มันก็จะขึ้นด้านล่างให้ดูเนาะว่าเอ้ยผ่านไปแล้วนะหนึ่งรอบอะไรประมาณนี้ เดี๋ยว งั้นเขาขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะ อันนี้ก็จะเป็นคลิปขายอาคมเอ้ยอันนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปพาลูกศิษย์ มาทำ quest เนาะ ก็จะมีประมาณนี้อะค่ะยังไงก็ขอตัวไปก่อนนะคะยังไงช่วยฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมมาเล่นเกม Onmyoji กันเยอะๆนะคะยังไงก็บ๊ายบาย